สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ แปด นะครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับบรรยากาศ ยามเช้าวันนี้นะครับ มาเบิ่งนะครับสินค้ามือสอง ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ว่าจะเป็น power amp คาวนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดิมๆครับ พี่น้องสนใจก็ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าเอ้ยขออภัยนะครับ เก้าพัน นะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงใสๆนะครับ สไตล์คาวนะครับ แท้ครับ ตัวนี้แท้ นะครับ แท้นะครับต่อมาก็เป็น ไอ้ power amp นะครับ i power หกพัน นะครับ สภาพสวยๆขึ้นกันครับ i power หกพัน สวยนะครับ มีทั้งหมดนะครับ อ่าเจ็ดแท่นนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดแท่น i power หกพัน นะครับ น้องสนใจก็แวะมาสอบถามรายละเอียดบรรยากาศยามเช้าครับ มีเสียงไก่เสียงนกนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ สำหรับ ท่านที่กำลังติดตาม อมองหาอยู่นะครับ ก็แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ นะครับ สนใจแวะมาชมได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่น สามพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆนะครับ Power i หกพัน นะครับ นะครับ แล้วก็ พาเบิงนะครับอะตอมนะครับอะตอม สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็อะตอม ห้าพัน นะครับ ท่านที่สนใจ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ กับเมกา เก้าพันสองร้อย Pro นะครับ นั่งอยู่แท่นหนึ่งนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดิมๆนะครับ สนใจแวะมาเบิ่งได้นะครับกล้องมี่ครับครบเซตนะครับกล้องมี่นะครับอยู่ข้างบนนะครับ อ่านะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับรายละเอียดนะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ ต่อมานะครับเป็น ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ ยังไม่แกะเลยนะครับ สภาพนี้ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นการ์ตูนนะครับ สวยๆนะครับ ฮะเดี๋ยวเบิ้ลด้านหลัง แป๊บนะครับ อ่ะแบบนี้เลยนะครับ สภาพนี้กิ๊กนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สนใจนะครับแวะมาเบิ่งได้นะครับ มีหลายแท่นนะครับ อ่าสระหาพันอาร์เอสนะครับ มี เจ็ดแท่นนะครับ พี่น้องสนใจครับแวะมาชมได้นะครับ สนใจแวะมาชมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใหม่กิ๊กกิ๊กนี่ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แล้วอื่นๆรุ่นตัวอื่นนะครับก็ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็น ถ้าของใหม่ก็สามหมื่นเลยเด้อนะครับ อันนี้สวยๆนะครับ ห้าพัน อาร์ เอส สนใจก็แวะมาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ต่อมาก็ เป็นนะครับนี่ครับ นะครับ เอส เค สี่พัน เอช ซี เอช เอ็ม เด้อนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อ้าวนะครับแล้วก็ วาเทค สามพันหก วี แซด นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เบิ่งได้นะครับ งามจิกเลยนะครับ สายปิ้งนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยไม่ปิ้งนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ สติกเกอร์นั่นครับผม โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อนะครับ คนละหนึ่งแค่นะครับ ฝากไปน้ำแน่นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ กับผ้ามายางเบิ้งนะครับ สนใจก็ แวะมาเบิ้งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าลายนะครับ หน้าลายนะครับ เอานะครับ มีมาแบบนี้นะครับ มาเลือกชมได้นะครับ พาดูไฟผ้า ของทาดานะครับ ไฟผ้าของทาดา คมละ หนึ่งพัน บาทครับ พร้อม แคบล็อกนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ หรือจะเป็นดอก สิบสอง นิ้ว ไว้สี่นะครับ ไว้สี่อันนี้ไว้สี่ ทั้งหมดเลยนะครับ ไว้สี่ นะครับ มันใหญ่หน่อยนะครับ ราคาสอบถามได้นะครับ อีมิเนนก็มีนะครับ สนใจโทรสอบถามได้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด หรือว่าจะเป็น สิบห้า นิ้วนะครับ สิบห้า นิ้วนะครับโครงหล่อก็มีนะครับ ปั๊มก็มีนะครับ อ่านะครับ อ่าเลือกชมได้นะครับยูรานพิเนตออดิโอนะครับ ราคาบ้านครับเริ่มต้น หกเจ็ดร้อยบาทนะครับขึ้นไปนะครับ สนใจ สิบแปด นิ้วค่ะราคา พัน หนึ่งขึ้นไปนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ยูรานพิเนตออดิโอนะครับหรือจะเป็น rack นะครับ rack มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ อ่า สิบแปด นิ้ว แวะมาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ เลือกชมนะครับ นะครับราคาบ้านๆนะครับ สองพัน นะครับ กับนี่นะครับคงรอนะครับ สองพัน นะครับ นะครับมาเลือกดูได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับช่วงเช้าๆนี่ มีทั้งเสียงไก่เสียงนกเสียงกานะครับตื่นพร้อมไก่ <laughs> เอานะครับเอาบรรยากาศอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตสินค้าให้ท่านชมนะครับ ตามนี้นะครับข่าวแท้นะครับข่าวแท้ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับดีโฟ อ้าว ดีโฟ ดีไฟ นะครับ หมู่ไล่ คุณใดแน่นะครับ แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ นะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ สินค้ามี พ่อให้ท่านได้เลือกชมอยู่นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับวันนี้เช้ามืดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีเสียงไก่เสียงนกเสียงกานะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ มุมนี้นะครับ ขอบพลาสติกไว้จะน้อยนะครับฝุ่นเดี๋ยวฝุ่นเข่านะครับ เดี๋ยวจะเป็นโต๊ะนะครับ อ่านะครับ เริ่ม มิก นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็น power amp นะครับ Cyber สิบสี่ ดี Cyber เก้า ดี นะครับ สภาพสวยๆนะครับ สิบ ดี ก็มีนะครับ สิบ ดี เหลือตัวหนึ่ง ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับอืม ห้าพัน อาร์ เอส นี่รู้สึกว่าจะมีเจ็ดแท่นนะครับ หรือว่า สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับ สามพันหกร้อย อาร์ เอส นี่ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ จนถึง สองหมื่น บาทนะครับ แวะชมได้นะครับ ถามรายละเอียดได้นะครับ สินที่ว่า ซี เอ ยี่สิบ นะครับ ซี เอ สิบสอง นะครับ อ่า นี่นะครับต้นคูณ นะครับ บอเทคบาเทคนะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับ หรือว่าจะเป็น ห้าพัน นะครับ ห้าพัน Modify ห้าพัน เอานะครับ ห้าพัน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อ่าตัวนี้ เอ็ม ที เอส นะครับ เอกซาวนะครับ มาเบิ่งมาชมได้นะครับจูรานพิเนตออดิโอนะครับ อ่ะนะครับของนอกมีนะครับ หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ Audio Jockey นะครับก็มีนะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ หรือว่าจะเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ ก็พอมีนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าตู้กีตาร์ตู้เบส นะครับพอมีนะครับพร้อม rack นะครับตู้พวกนี้จะมี rack ใส่ทุกตัวนะครับตู้กีตาร์ Marshall นะครับ Marshall Peavey อะไรอันนี้ประมาณนี้นะครับ และมาเลือกชมได้สาย multi-core อย่างนี้นะครับ สนใจสอบถามได้ละเอียดได้ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือจะเป็นสินค้าใหม่นะครับมีนะครับ มีให้เลือกหรือว่าจะเป็น rack แบบนี้นะครับพอมีนะครับ อ่านะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ rack ตัวนี้ สิบ ยู นะครับ สิบ ยู นะครับราคาไม่แพงนะครับ สนใจก็ แวะมาสอบถามได้นะครับในรายละเอียดนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ อ่ามีของแท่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 ง นะครับราคาบ้านๆนะครับ ดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ บรรยากาศด้านนอก ดู ลำโพง วาดเอกนะครับ เดินให้เร็วเลยครับ ดูนะครับอันนี้แท้นะครับคุณจับต่อนิดหน่อยนะครับใหม่สวยครับ ของสินค้าใหม่นะครับเทอร์โบนะครับแป๊บนึงนะครับพาเดินดู นี่คือ กำลังก่อสร้างนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับ นะครับ นี่นะครับ ราคาตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ไม่แพงนะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับปากฮอนโหลดนะครับ ใจโทรและสอบถามได้นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ บรรยากาศมือสองนะครับตู้มือสองบรรยากาศตู้มือสอง นะครับ เทอร์โบนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ยู บี นะครับ บรรยากาศมือสอง นะครับ มาเลือกชมได้นะครับ สนใจ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ เป็นตู้ใหม่ครับ เป็นตู้ บี วี บี วี แล้วก็เทอร์โบ นะครับเทอร์โบ อ่านะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ นะครับช่วงเช้าๆนี้ นี่นะครับบรรยากาศมาเลือกดูได้ครับสินค้า เดี๋ยวพาไปเดินดูอีกที่หนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ย่างไปเนี่ย วันนี้พาดูให้ทั่วนะครับซะก่อนนะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้นะครับ เดินดูบรรยากาศ ใกล้ๆบ้านด้วยนะครับ รถก็มีนะครับรถหกล้อนะครับขายนะครับตัวนี้ บรรยากาศนี่นะครับ แหลกนี้ก็ขายนะครับแหลกนี้ใหญ่ๆแบบนี้ราคา แบบบ้านๆเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับสนใจก็แวะมาเลือกดูได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้เสียงกลางแบบนี้นะครับ ไม้เวที นะครับ จะเป็น นั่งร้านนะครับ หรือว่าเวทีนะครับ บรรยากาศดูเลยนะครับ มีหลายอย่างนะครับให้เลือกนะครับ มาเลือกดูได้นะครับที่ราคาหลักร้อยก็มีนะครับ หลักร้อยนี่หลักร้อยนะครับหลักร้อย บรรยากาศนี่แหลกนะครับ แหลก อ่าแหลกราคาหลักพันนะครับพันเดียวนะครับ อันนี้บรรยากาศ หลักร้อยนะครับตู้ตัวนี้นะครับหลักร้อย อ่านะครับ อ่าเดินดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เหล็กเวทีครับเหล็กเวที นะครับ ตัวออเดอร์หกนะครับ ออเดอร์หกก็มีนะครับตู้เบิ้ลนะครับ อันนี้ตู้ บี ดับเบิลยู นะครับ อ่านี่นะครับ เวที เวทีก็มี มาเลือกได้เลยนะครับ สนใจก็แวะสอบถามได้นะครับรายละเอียดนะครับ ตามพิเนตออดิโอนะครับ บรรยากาศตามนี้เลยนะครับ มาเลือกดูนะครับ อ่า หลายรุ่นหลายแบบนะครับ ตู้ ต้องมาเลือกเอานะครับ สนใจ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอเดอร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกครูทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ